งงนัดกับชื่อร้านยืนอ่านอยู่พักหนึ่งเถอะว่าร้านจ้าวอเจ้าร้านที่บังเอิญไปพบแต่ว่าไปลาวแน่นอนเถอะถึงร้านนี้ราคามิตรภาพมากเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนี่เถอะเมนูเขามีหลากหลายนะเธอนะมีทางกาแฟสดกาแฟขี้จะหมดกาแฟตุรกีเครื่องดื่มโซดาเครื่องดื่มโบราณมีเพเธอปังเย็นนมสดก็มีนะเธอนะถึงพวกปังปิ้งก็มีโรตีหน้านุ่มบางกรอบเลือกได้เลยเธอพวกพิซซ่าเวียดนามสเต็กสปาเกตตี้ก็มีเธอชาอารมณ์ดีก็ยังง่ายไปลงพื้นที่มาร้อนๆเธอวันนี้ได้น้ำรสจืนปลื้อนี่เธอนี่เมนูมัทฉะชิซุโอกะเธอว่าถึงนี่ลาเต้มะพร้าวน้ำหอมเธอชาไทยนมสดมะพร้าวน้ำหอมก็น่ากินนะเธอนะฉันสั่งเป็น Ocean Fresh โซดาเธอว่าน่ากินมากเลยร้านเขาเปิดทุกวันเธอเปิดตั้งแต่ตีเจ็ดอ้วเช้าปิดสามทุ่มเรียงว่าตั้งอยู่ที่ถนนนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเธอไอ้ฟังกาขึ้นไปนครแต้วแยกยินเธอว่าน่ากินมากไปตาเธอ